ข้างหลังผมนี้นะครับก็คือถนนเส้น 1317 เส้นสันกำแพงสายใหม่ ที่ตรงไปยาวถึงเชียงรายเลย แล้ววันนี้ผมช่อง MAYBOMESTATE จะพาทุกท่านมาดูบ้านโครงการใหม่ ติดถนนสันกำแพงสายใหม่ครับ โครงการนี้นะครับจะมีที่ดินถึง 50 ไร่ ในโครงการเฟสแรกนั้นจะมีบ้านทั้งหมด 179 ยูนิต โดยแบบบ้านของทางโครงการนั้นจะมีอยู่ถึง 7 แบบด้วยกันนะครับ ทุกแบบนั้นจะมีเริ่มต้นที่ 3 ห้องนอน บ้านหลังใหญ่สุดคือ 4 ห้องนอนครับ ทางโครงการเราใส่ใจคุณลูกบ้าน ทุกห้องนอนนะครับ จะมีห้องน้ำในตัวเลย แต่ละยูนิตเริ่มต้นที่ 54 ตารางวา ในราคาเริ่มต้นที่ 4.99 ล้านบาทครับ ที่คุณกำลังเห็นนี้นะครับ นี่คือป้อมรปภที่มีดูแลตลอด 24 ชั่วโมง โดยโครงการนี้จะมีป้อมรปภถึง 2 จุด จุดแรกคือตรงนี้ครับผม และจุดต่อไปคืออยู่ด้านใน
ตรงนี้เป็นรปภ.จุดที่2ครับ สีเหมือนด้านหน้าเลยใช้โทนสีส้มเหมือนกันเลยครับ และทางนู้นนะครับที่ผมกำลังจะชี้ไปคือป้อมที่1ตัวโครงการครับติดถนนเส้น 1317 ที่ลูกค้ากำลังเห็นนั้นคือปั๊มน้ำมัน2ปั๊มครับ ก่อนเข้าโครงการนี้ปั๊มทั้ง2ปั๊มเลย และตรงนู้นนะครับ คือตลาดเจริญเจริญ มีของกินของใช้มากมายครับ มี KFC ด้วย และภูเขาด้วยที่ลูกค้ากำลังเห็นครับภูเขานั่นคือดอยสุเทพนะครับ เส้นนี้สามารถวิ่งตรงไปถึงสนามบินได้เลยครับ อย่างสะดวกสบาย อันนี้คือภาพโครงการจากมุมสูงนะครับ
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior. You know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag, I want you to
พาไปดูวัสดุที่ ใช้นะครับ วัสดุที่ใช้ปูพื้น ตัวกระเบื้องนะครับ เป็นตัวคอตโต้ กระเบื้องคอตโต้ สีทาภายใน เป็นสีนิปปอนเพนต์ ปูนที่ใช้ กับอิฐมวลเบาเป็นปูนอินทรีย์ปินจรินกับหัว
และที่คุณผู้ชมกำลังเห็นตอนนี้นะครับ คือพื้นที่ส่วนกลาง มีทั้งสระว่ายน้ำครับ มีห้องฟิตเนส มีห้องประชุม ห้องทำงานต่างๆ สามารถนัดเพื่อนๆ หรือว่าทีมงานมาประชุมที่ในโครงการเราได้ แถมที่นี่นะครับยังจะมีสนามเด็กเล่น ลานวิ่ง จ็อกกิ้งด้วยครับ เพราะว่าตรงเนี้ยพื้นที่ส่วนกลางเนี่ยครับทำถึงขนาด 2 ไร่ อยู่ตรงกลางของโครงการเลย โดยตัวของโครงการเนี่ยครับมีขนาดกว้างมากเลยเนี่ยครับกว้างมากๆ เริ่มต้นก็ 8 เมตรแล้วครับถนนในโครงการนี้นะครับ สามารถจะรถสองข้างทางได้อย่างสบายๆ แล้วก็วิ่งสวนกันได้ เนี่ยครับจอด1คันหน้าบ้าน และทางทิศโน้นนะครับ คือทิศตะวันตกครับ มีภูเขาสวยงาม วันนี้มีรุ้งกินน้ำด้วยครับ สวยมากๆ คุณผู้ชมอาจจะดูภูเขาไม่ค่อยชัดนะครับ ก็แนะนำให้นัดดูสถานที่จริงนะครับ จะได้เห็นภูเขา ว่าวิวสวยแค่ไหน นะครับ ทางด้านโน้นครับ ทิศตะวันออก เห็นดอยสุเทพด้วยครับ ทางด้านโน้น เห็นไหมครับดอยสุเทพ ถ้าไม่เห็นก็เหมือนเดิมครับ นัดมาดูสถานที่จริง มาดูของจริงดีกว่าครับ จะได้เห็นด้วยตาตัวเอง ว่าบรรยากาศดีแค่ไหน
บ้านหลังนี้ครับที่กำลังพามาดูนะครับเป็นแบบบ้านที่เรียกว่าวิว3หลังเนี้ยครับมี3ห้องนอน4ห้องน้ำนะครับ ตัวบ้านเนี่ยครับผมจะให้ท่านดูว่าก่อด้วยอิฐอะไรบ้านหลังนี้นะครับก่อด้วยอิฐมวลเบาอิฐมวลเบาเนี่ยครับจะมีน้ำหนักที่เบาและไม่อมความร้อนครับทำให้บ้านเนี่ยมีความเย็น และกำแพงเนี่ยครับเราพยายามก่ออิฐมวลเบาเนี่ย2ชั้นเพื่อซ่อนตัวเสาครับไม่ให้มันเนี่ยครับอย่างเงี้ยคือ2ชั้นละจะไม่เห็นเสา เพราะถ้าชั้นเดียวจะมีลักษณะประมาณนี้ครับความบางจะคล้ายๆอย่างนี้ อย่างนี้นะครับ อันนี้คือก่อชั้นเดียว จะบางประมาณนี้ แต่ด้านนี้ครับ เป็น2ชั้น เป็นเสา ทางด้านนี้จะมีห้องเก็บของครับห้องเก็บของจะมี2ห้องนะครับแบบ U3 นะครับมีตรงใต้บันไดเลย อันนี้ห้องน้ำชั้นล่าง ความพิเศษของโครงการนี้นะครับทุกแบบทุกไทป์ในห้องนอนเนี่ยครับจะมีห้องน้ำในตัวหมดเลยและห้องน้ำของเราเนี่ยมีขนาดใหญ่ห้องน้ำชั้น2ในห้องนอนนะครับจะมีขนาดที่ใหญ่สามารถที่จะใส่อ่างเพิ่มเติมได้ครับ อันนี้เป็นฟังก์ชันห้องครัวครับ ห้องครัวเมื่อทะลุผ่านห้องครัวมาเนี่ยครับจะมีพื้นที่ซักล้างอยู่ตรงนี้ครับ พื้นที่ซักล้าง และจะมีห้อง เก็บของขนาดเล็กด้านนี้ครับคือห้องเก็บของตรงนี้ครับสามารถทำเป็นห้องคุณแม่บ้านก็ได้ หรือจะเก็บของก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปชั้น2นะครับ อิฐ ครับชั้น2ฟังก์ชันแบบบ้านวิว3ครับจะมีอยู่3ห้องนอน จะมี ทางด้านขวาเนี่ยครับ2ห้องนอน ห้องน้ำอยู่ไหน นี่ครับ ขนาดห้องน้ำ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ปูกระเบื้องอะไรเลยผมพามาดู งานก่อสร้างเลยครับอยากให้ลูกค้าเห็น ตั้งแต่การสร้าง เพราะยังไงเมื่อสร้างเสร็จการตกแต่งก็ได้เห็นยาวๆไปแล้วครับแต่การสร้างมันแป๊บเดียวครับเพราะสร้างบ้านกันไม่นาน อันนี้อีกห้องอีกฝั่งหนึ่ง ห้องนี้เป็น master bedroom ครับมีระเบียงชมวิว ตัวหลังนี้ผมกำลังถ่ายเนี่ยครับหันหน้าไปทางทิศเหนือครับ หน้าบ้านหันทางทิศเหนือ อันนี้คือลักษณะหลังคาของโครงการนี้ครับ มาดูขนาดห้องน้ำนะครับ ขนาดห้องน้ำห้องนอนหลัก เนี่ยครับกว้างใส่อ่างแช่สบายๆครับ หลังคามีอะไรหลังคามีฟอยล์กันความร้อน บ้านจะได้เย็นนะครับ เดินเที่ยวกันครับเดินเที่ยวกัน เสมือนมาดูงานก่อสร้างเองครับคุณลูกค้า ยังไงครับเพลินไหมครับ ดูกันไปเพลินๆครับ รีวิวตั้งแต่ก่ออิฐหมดก่ออิฐเลยครับก่อนฉาบเลยให้ลูกค้าดูเลย อันนี้ห้องน้ำในห้องนอน ที่2ที่3ครับไซส์อาจจะไม่ใหญ่เท่าห้องนอนหลัก โดยแบบบ้านวิว3เนี่ยครับพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด266ตารางเมตรครับ โอเคอันนี้ก็เป็นในส่วนของบันได โถงสูงกดกล้องตามนิดนึงดูบันไดกันครับ
สุดท้ายนี้นะครับทางช่อง MAYBOMESTATE ของเราก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่รับชม แล้วนะครับถ้าท่านใดอยากได้ของแถมพิเศษนะครับบอกกับทางโครงการได้เลยว่ามาจากช่อง MAYBOMESTATE เดี๋ยวบอมจะขอของแถมพิเศษให้คุณผู้ชมนะครับ แล้วถ้าท่านใดต้องการซื้อหรือฝากขายอสังหาริมทรัพย์ในเชียงใหม่นะครับสามารถติดต่อทาง MAYBOMESTATE ได้เลยติดต่อได้ที่เบอร์ 063 549 4932 ครับ ฝากคุณผู้ชมกดไลค์และกดติดตามช่อง MAYBOMESTATE เพื่อไม่พลาดอสังหาริมทรัพย์ดีๆในเชียงใหม่และถ้าคลิปนี้ผิดพลาดประการใดบอมกราบขออภัยนะที่ด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
I don't ever slow up, No, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.